สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาบุกถึงอ่าเป็นบ้านของน้าแจ๋วเรารู้จักกันแล้วล่ะก็คือน้าแจ๋วเนี่ยเขามีงานประจำอยู่เนาะแล้วช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแกก็จะมีรับจ็อบทำขนมแกมีฝีมือด้านการทำการทำขนมวันนี้เรารู้ว่าแกจะทำขนมขนมเทียนแก้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาบุกดูว่าแกทำยังไงหรือว่าวิธีการทำของแกเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยนะคะทุกคนมาเลยค่ะตามแอนมาเลยแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะนี่นะคะคือน้าแจ๋วเจ้าของสวนตอนโน้นที่เราเคยไปดูสวนของน้าเนาะแต่วันนี้แอนได้ข่าวว่าน้าแจ๋วจะมาทำขนม
อืม ขนมเทียนแก้ว
ขนมเทียนแก้วเป็นอาชีพเสริม
มันเป็นอาชีพเสริม ที่จริงก็มีอาชีพ
เป็นพนักงานพนักงานลูกจ้างอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีทำสวนเก็บของในสวนเล็กๆน้อยๆไปกินไปขาย
เออใช่ อา อา แล้วก็เหมือนนี่วันหยุดเรา เราก็มาเสริมตามออร์เดอร์เราก็รับตามออร์เดอร์ไง
อ่า นะคะทุกคนคือน้าแจ๋วไม่ไม่มีหน้าร้าน
เออ อา ไม่มี
น้าแจ๋วมีฝีมือด้านการทำขนมอันนี้มีออเดอร์มาวันนี้เป็นขนมเทียนแก้วออเดอร์ของน้าแจ๋วได้กี่กล่องเนี่ย
ๆอา จ้ะ วันนี้ ห้าสิบ
อาชีพเสริมนะทุกคนห้าสิบกล่องไป
<chuckles> อาชีพเสริม ห้าสิบกล่อง
เดี๋ยวเราไปดูน้าแจ๋วกันว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวแอนจะพาไปลองชิมว่าเป็นยังไงขนมเทียนแก้วนะทุกคนมาเลยค่ะ
อา
ไปน้าแจ๋วพาแอนไปเนาะ
โอเค ค่ะ
จ้าทุกคนคะวันนี้น้าแจ๋วจะจะทำขนมเทียนแก้วเราก็มาแอบดูสูตรนิดๆหน่อยๆเคล็ดลับๆของน้าแจ๋วเนาะมีอะไรบ้างคะน้าแจ๋วขนม
ค่ะ ก็แป้งมัน หนึ่ง ถุงเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะ
อ่าอ๋อ
เออ โอเค สี่ร้อยแปดสิบ กรัม เอาหมดเลย
อ๋อสี่สิบแปดสิบกรัมหนึ่งถุง
เออแล้วก็กะทิ หนึ่ง ถ้วย
กะทินี่เป็นหัวกะทินะคะน้าแจ๋ว
ถ้วยเท่าเนี้ยจ้ะ หัวกะทิ หัวกะทิหนึ่ง
อ่าหัวกะทิหนึ่งถ้วย
ถ้วยโอเค อา
กะเอานะคะ
ก็น้ำตาล น้ำตาลกับกะทิคือเท่ากัน
อ๋อ
เท่ากันโอเค
จ้ะ
แล้วก็เกลือ ก็ประมาณเนี้ย เราก็กะเอา เพราะเราไม่ใช่อาชีพเนาะ
จ้ะ
เราเป็นอาชีพเสริมเฉย
จ้า
ๆ
จ้า
แล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อย
อ๋อส่วนน้ำมันพืช
อืม นิดหน่อย
ประมาณสักสองช้อนโต๊ะอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ ๆ ประมาณนั้นแหละ แบบน้าแจ๋วก็ไม่ได้ทำแบบเป็นอาชีพจริง
แล้วก็คน
ๆ ไง
จ้ะ
แบบเหมือนเราว่างเราก็
ทำอืมแสดงว่า
อยากทำอะ อืมตามออร์เดอร์ อะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยจะทำเป็นดอกอัญชัน
อ๋อสีสีม่วง
สี อา สีม่วงอัญชัน เพราะอัญชันเราปลูกเองไง
อ๋อโดยธรรมชาตินะคะ
เออ ตอนนี้เออใช่ ตอนนี้เราก็จะใส่อัญชัน
อ๋อ
อัญชันเราต้มแบบเข้มข้นเลยนะ
อ๋อต้มก่อนเหรอน้าแจ๋ว
ต้มต้ม ต้มแบบเข้มข้นเลย อัญชันเนี่ยเราต้มแบบเข้มข้นนะ
จ้ะ
อืม เราเอาดอกอัญชันอะ ที่เราต้น ต้นเราเองอะ เราก็ต้มแบบเข้มข้น แล้วก็กะเอาอะ
อืม จ้ะ
ว่า เออ มัน ไส้นี่ก็เหมือนถั่วกวนธรรมดาเลย
คือ
ถั่วกวนธรรมดาเลย
อืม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 
เราไม่ได้ผสมแบบว่า ไม่ได้ผสมแบบเหมือน เอ่อ ขนมเทียนโบราณนะ เออไม่ใช่
อ่าอ่าอ๋อ
อย่างงั้นก็ใส่สามเกลอแต่อันนี้เราใส่แค่กะทิ
อ๋ อ
กะทิแล้วก็ถั่วนึ่ง แล้วก็เอามากวน อืมก่อนกวนแล้วก็เอาถั่วไป
อืมอืม
ไป ไป ไปปั่นก่อนปั่นกับกะทิเลยปั่นกับกะทิเรา
ไปปั่นใช่ไหม อ่า นี่ แล้วที่ทุกคนทุกคนให้แอนสังเกตนะ เขามีแม่พิมพ์นะแจ้วเขามีแม่พิมพ์
ใช่ใช่เราไม่ได้ใช้ใบตองไง
นี่ขออนุญาตโชว์โชว์นี่
พิมพ์นี่พิมพ์นี่เรานี่นะพิมพ์เนี่ยเราต้องทาน้ำมันนะน้ำมันหมู
ค่ะ อ๋อทาน้ำมันนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
เออน้ำมันหมูเราเจียวเอาเราเจียวเอง
อ๋อเจียวเองเนาะน้องแจ้วเนาะนี่
ใช่ใช่ใช่ใช้น้ำมันนั่นมันจะไม่ไม่นั่นมันจะติด
อุ้ย สีสันแม่พิมพ์ก็สวยงามแล้วอ๋อ
ใช่
คืออันนี้เป็นขนมเทียนแก้วยุคสมัยใหม่ที่เราจะลองประยุกต์
ใช่ ใช่ใช่ไม่ง้อใบตองไง เออ
<laughs> ไม่ต้องหายากใช่ไหม
ใบตองหายากแล้วก็เราวิธีการมันยากใบตองอ่ะ
อ๋อใช่
ยากมันต้องเอามาเช็ดเอามาเจียนอะไรอย่างเงี้ยอืมสมัยใหม่
อันนี้จะเป็นสมัยใหม่ จะจะ
อันนี้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้
อืมแล้วเราแล้วเราต้อง
เริ่มแล้วเริ่ม เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟแป๊บหนึ่งใช่
ตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ
ใช่ตั้งไฟแป๊บหนึ่งให้มันให้มันคือให้มันเหมือนเราเคยเคี่ยวแป้งมันไหมล่ะ
จ้ะจ้ะ
เหมือนให้เราเอาไปสมัยก่อนเราเอาไปติดนู่นติดนี่เนาะยังไม่มีกาวอะไรเงี้ยลักษณะ
อืมค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปแอบเห็นว่ามีบางอันทำไปบ้างแล้วเนาะทุกคนเนี่ย
อ่ะ ทำไปมั่งแล้วทำมั่งแล้วเอออันนี้ใบเตย
นี่อันนี้ อันนี้ใบเตยโอ้สวยสวยสวยแหมอันนี้สีเขียวอ่อนใบเตยนะคะหอมนะคะ
ใช่ นี่ทำไปมั่งแล้ว เออใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปติดไฟก่อนตั้งไฟ
จ้ะ จ้ะ
ต้องดูไฟ
อันนี้เราเราเรากวนประมาณกี่นาทีอะคะนะแจ้ว
มันมันนับนาทีแม่แล้วแต่มันพอมันจับเริ่มจับตัวเราเอาลงเลยใช่
ก็ใช้ได้เลยอ๋อแป๊บเดียวใช่ไหมอ๋อก็จะมีสองสีมีสีมีสีม่วงนี่ค่ะแล้วก็สีเขียวใบเตย
เริ่ม กับ กับใบเตย อืมแต่ใบเตยมันจะหอมม่วงอาศัยมันสวย
อืม สีสวยเนาะ
ใช่
แจ้ว
ก็จะเริ่มหยอดละแต่เราต้องทาทาอันนี้ก่อนนะแต่นะแจ้วทาไว้แล้ว
อ่าอาจ้ะ
เนี่ยเนี่ยทาเนี่ยเออนะแจ้วจะมีที่ทาเนี่ยอืมทาเนี่ยก็ทาอย่างเงี้ยเนี่ยแต่นะแจ้วทาน้ำมันไว้แล้วเนี่ยทาทุกอันเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยค่ะ ทานยังไง อ๋อจ้ะ อืมน้ำมันนะคะ อ๋อ จ้ะอ๋อ
แล้วก็จะเริ่มหยอดละ
โอเค อ่าได้ได้จะจัดการเลยค่ะ
อืม จะเริ่มหยอดแล้วนะ แล้วก็เอานี่แหละ
อืม
นะ
ดูเขาก็ทำไม่ยากแล้วนะเจ้าเนาะดูแบบเออเนาะ
ไม่ยากยากตอนกวนใช่แต่ถ้าเราใส่เราใส่แบบเหมือนว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนะ
ยากตอนกวนแล้วก็ต้องทำไส้ใช่ไหม ไม่ได้ จ้ะ
นึ่งไม่สุกอีกนะ
อ
นึ่งเป็นืน้ำอยู่อย่างนั้นเลย
ม แล้วนี่นึ่งประมาณกี่นาทีนะเจ้า
ประมาณยี่สิบนาที
เนาะโอ
อืมยี่สิบนาทีก็ได้แล้วแป๊บเดียว
้นี่นี่ นี่สีสันสีสันที่สวยงามนี่คือสีสันของพิมพ์ด้วยนะ
ใช่ใช่
รูปสวยงามอือหือ
พิมพ์จะสวย
เดี๋ยวเราจะได้มา ชิม
ประมาณยี่สิบนาที
ขนมเทียนแก้วนะคะ
อืมยี่สิบนาที
เดี๋ยวนี้ก็หาหายากนะอาแจ้วตามท้องตลาดก็ต้องหาดีๆนะ
เขาไม่ค่อยทำขายหรอกมีแต่นี่แหละทำตามออเดอร์เนี่ย
อื ม
ขนมเทียนแก้วนะส่วนมากจะทำขนมเทียนธรรมดาแล้วแจ้วก็ไปอ่านในสูตรกันเนี่ย
จ้ะ
มันเห็นมันสวยดีไง
อืม แล้ววันนี้หยอดแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเตรียมนึ่งรอน้ำเดือดจ้ะ
อืม
พอน้ำเดือดก็นึ่งยี่สิบนาที
อ๋อนี่สิบนาทีเนาะ
อืมยี่สิบจะออกได้เลย
โอ้สวยงามมากเลย
อืม ตอนนี้
นี่ค่ะทุกคนมีหลายพิมพ์ อันนี้เป็นรูปดอกเลยนะนะแจ้วกุหลาบ
กุหลาบ
อันนี้ดอกอะไรนะคะ
ลีลา
ลีลา อันนี้มีอีก
อืม ดอกแพงพวย
อ๋อมีหลายพิมพ์ก็คือเป็นพิมพ์สมัยใหม่เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ขนมนี้คือแอนก็บอกเลยว่าแอนก็ยังไม่ค่อยได้กินที่ไหนมาก่อนเนาะ ลองชิมเลยเนาะ อืม
มันจะกินกรุบกรุบอืมใช่หนึบหนึบ
กรึบกรึบกรุบกรุบทุกคนกรุบกรุบหนึบหนึบนะคะ แล้วก็ไส้นี่
แต่ออกหวานหวานเค็มเค็ม
หวานหวานใช่ แล้วก็ไม่จัดจ้านมากนะคะเป็นขนมสมัยใหม่ที่ที่ทุกคนเนี่ย
อืม
คนสมัยใหม่ไม่ค่อยได้มีมีโอกาสได้กินกันเนาะ
ใช่ใช่
ใครสนใจนะคะ โทรโทรสั่งนาแจวได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืม กดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แอนหน่อยเนาะ